เปิดประเทศใน120 วัน
อย่าเอาชีวิตมาเดิมพัน
เอาที่สบายใจ นะแรมโบ้อีสานนะ
ค่ะล่าสุดก็ออกมาตอบโต้คุณอรุณีนะคะก็บอกว่าแหม่เสียดายนะคือเพื่อไทยเนี่ยนะถ้าไม่อยากจะช่วยเหลือประชาชนเนี่ยและประเทศชาติก็ย้ำเลยว่ามือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำและขวางไปซะทุกเรื่องนะคะอาศัยจังหวะเกิดวิกฤตเนี่ยเรียกร้องให้นายกลาออกเลยเพราะหวังจะเข้าไปเป็นรัฐบาลไงไม่เข้าใจจริงๆคุณอรุณีเนี่ยนะหน้าตาดูสวยดีแต่ความคิดกลับดูไม่สวยเหมือนหน้าตาเลย ไม่ลองหัดไปฟังกระแสตอบรับจากประชาชนบ้าง สิ่งที่นายกต้องการเปิดประเทศเนี่ยก็เพื่อฟื้นคืนเศรษฐกิจกลับสู่ภาวะปกติ
ครับ
เป็นสิ่งที่จะทำให้ไทยรอดพ้นแต่โฆษกกลับไม่เห็นด้วยน่าเสียดายความคิดสั้นๆแคบๆเพียงแค่นี้ถามว่าเป็นความคิดส่วนตัวหรือเป็นมติพรรคเพื่อไทยจะได้เป่าประกาศให้คนไทยรู้ไปเลยว่าเพื่อไทยไม่เอาด้วยไม่อยากให้ประชาชนมีชีวิตดีขึ้นไม่ต้องการเศรษฐกิจดีขึ้นไม่ต้องการให้พ้นโควิดเนี่ยนะคะก็เลยถึงกล้าออกมาคัดค้านแบบนี้น่าอับอายขายหน้าแทนผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยเป็นที่สุดค่ะ
ครับ ครับ ทีนี้นี่เมื่อวานนี้นี่มีภาพพรรคพลังประชารัฐนะฮะประชุมร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ประเทศจีน
ค่ะ
ปรากฏว่า